สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละหน่อยลำเพลิน Official นะครับ โอ้ย ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันอีกแล้ว มาหรือยังเนี่ย โอ้ยยังไม่มาเลยว้ายเขาประชุมกันตายแล้ว ประชุมเขาประชุม เขาเราขึ้นไปเวทีดีกว่าเนาะอ๋อเขาประชุมเขาประชุม เขาประชุมกัน ผู้นั่งอยู่ข้าง ผู้ยืนทางหลัง ให้เตรียมออกทาง ผู้บ่าวสำน้อยเตรียมออกลีลาเกลุกเกลับ
ตั้งท่ายับยอดเตรียมฟ้อนออกท่า
โอ้ย
พร้อมกันแล้วสิว่า
เลิก
เอาเอาเอา
ออกไป
ไป ฟ้อนเขาใส่สมองแล้วแล้วเอาแล้วสิลำเกี่ยว
โชว์ใหม่นะครับ
สิลำไทย
ไลฟ์สด
ใหญ่ก่อนฟ้อนย้อนเกี่ยวฟ้อนลัด
โชว์
เดียวในทิศ
ลำเพลินใหม่นะครับ
กันเด้นอ
ลำเพลินเจริญใจสาวน้อยเพชรแพงนะครับ คุณพรพิรดีนะครับ ร้องไว้นะครับ
มาลำเพื่อน
สานต่อ
เจ้าเสียง
โชว์ผู้ใดจะเป็นคนร้องพี่น้องถามเบิ่งในไลฟ์สดนะครับ
สำเนียงและเสียงสั่งนำลงกล่อมทุกท่านผู้ชมทาง
บอกเลยว่าเพลงนี้ต้องเป๊ะจริงๆ
มา
เพราะว่าคำมันหลาย ต้องเป๊ะแห้งอีหลีเฮ้ยรูรูเฮ้เฮ้
เขาคู่เขาคู่เก้บ่อยตลอดเลย
จะไปเข้าคู่กับคอนวอยไหว้นะคะ ไม่ใช่เอามือปิดตา
โยย้อนออกฟาดลวดลายโยย้อนออกฟาดลวดลายลำเพลินเจริญใจมาฟ้อนใส่คนสา
มวนอยากเก่าอีสานเฮานี่ละนะมวนอยากเก่าอีสานเฮานี่ละนะกันยังละแม่เพิ่นว่านี่ลีลาลำเพลินให้ใจเสวยเสดือดอยู่ไม่ต่างฮ้อนกันอยู่บ่จางบ่บายวางฟังเก่าทั้งหอนคงดอกมันฮ้อนเอากระดอกมังเกี่ยวกันเข้ามางามสังเพิ่นกะงอต้องห่าวจังบ่เคยพอย่าพอนรอเสียงกลองย้อนกันว่าย่ำลำรอ
แต่ก่อนไลฟ์สดอยู่อ่าโดมนะอยู่โดมบ้านแพงอยู่โดมสำนักงานเฮาก็จะเป็นฝ้ายฝ้ายกับละน้อยร้องเพลงนี้
ยามพรผู้ยามพรฝากให้อวันซ้อนลีลาวา
อ่าโชว์ใหญ่เลยเนี่ย
ฝากนำเสียงพินเสียงแคนกล่อมแฟนหมอลำฝากผลงานสาวหน่อยเพชรบันแพงในเด้อผู้ไทยลำลำนิดหมอแคน
อ้าวฝรั่งน้อยกินข้าวแล้วยังลูก
กินและค่ะ
เราไปดูข้างหน้าเวที เตรียมตั้งตาท่านิทานสิพาเอามาเชื่อมโยง ให้มันเฮาดงดงเจริญใจไปต่อ โอ้ยเด้นอสมควรพอกะสิได้ย่อแยงย้อนแยงย้อนเอาก่อนลำเกี่ยวกาวเฮามายาวบัดนี้ยามมีอย่างอย่างเชิงเนิงเจ้าเนิงถึงที่ยามีถอยเนิงเจ้าเนิงเจ้าเนิงเนิงเจ้าเนิงถึงที่ยามีถอยสาวน้อยลำเพลินเจริญใจ อ๋อนี่เป็นงานอะไร อู้
เออก็ได้อยู่เดะล่ะ
คุณนะ
ก็พร้อมกันคนละเที่ยอยู่
อ๋อบุญพเวท
ไปเอามาตั้งแต่ชมพู่
โอ้ยเบิ่งเจโนดเจโนดเจโนดเลาเป๊ะอยู่แล้ว
อุ๋งอิ๋งยังไม่มาเลยทุกคน เมื่อนี่น้องคือมาสวยแต่คือเข้างานช้าแต่ ทุ่มครึ่งเหรอ เห็นไหม เวลาคือแบบไม่ประจวบเหมาะกันสักทีก็เลยบ่ได้แบบ ได้ถ่ายกันจักเทื่อ
ออกช่วงไหนสู พูดเรื่องออกช่วงไหน อ๋อโอเคโอเค
น่าอิจฉาละพ่อฟ้าตากลม พี่น้องเฮาทั้งหน้านะครับ มาเยอะแล้วนะครับ เมื่อนี้พิกัดนะครับ พี่น้องครับ อยู่บ้าน หนองคานะครับ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร นะครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกะ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรแพงนะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปก็นำเบิ่งให้แหน่เด้อ มันอาจจะไม่เตือนนะครับ บ้านฮ่องข่า ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธรนะครับมื้อนี้ บ้านหนองข่านะ บ้านฮ่องข่า
เตรียมนะเตรียมนะ
เบิ่งกันแน่ไปทางเดียวกันแน่ บอกเขาไปพี่
ฟังนะข้างๆเนี่ยออกมาให้มารับผ้านี้เหมือนกันแทนแทนแทนแต่ด้านพวกเธอก็ออกมาได้แล้วเข้าใจปะคะเออเอาใหม่ค่ะเอาตอนดนตรีเพิ่งสร้างออกมาใหม่พวกนี้อยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไรชนีพอพวกเนี้ยเซตเนี้ยพอพวกนี้ลงมาพวกเธอตามเลยเข้าใจไหมพวกนี้ก็ออกดนตรีแทนแทนแทนแล้วก็มารับผ้าพร้อมกันกับเขา
อ้าวเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับไปรออุ๋งอิ๋ง ถ้าเกิดน้องมาไวเนาะ เกิดน้องเข้างานสองทุ่มจั่งซี้เราก็บ่ได้ถ่ายแล้ว แล้วก็จะเข้าไป แต่งหน้าแล้ว อ๋อ ไม่ใช่มาแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องโซเฟีย ตรงนี้เป็นน้องโซเฟีย ถ้าเข้าไปโซนนั้นบ่ได้เลย ต้องอยู่โซนนี้ เพราะว่าเขาประชุมกัน เขาประชุมกันเราต้องอยู่นี่ โอเคครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ